สวัสดีครับ มาพบกับผม Baiball caladium นะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตนะครับบอนสี ที่ออกหลอดนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาดู ต้นนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูต้นนี้กันก่อน <coughs> ต้นนี้ก็จะเป็นมนต์สวรรค์นะครับ ก็ จะบอกว่ายังไงเดียคงไม่ได้เกสรไม่ได้ดอกแล้วครับ เหมือนเขาจะ เป็นหมันนะครับ ก็คือประมาณแบบว่าเขายืดไม่เต็มที่นะครับ เขาให้ฝักไม่เต็มที่เนาะอาจจะด้วยแบบว่า แต่ก่อนผมแบบย้ายไปย้ายมาบ่อยหาที่ไว้ไม่ได้เขาเป็นไม้ผ่าด้วยนะครับต้นนี้เป็นไม้ผ่า ก็เลยแบบมันจะยืดไม่เต็มที่เอาพูดง่ายๆว่าดอกไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยทำให้ไม้ ก็เลยทำให้ดอกนะครับ ก็โตมาก็เกสรไม่ได้นะครับ แล้วก็ฝักดอกก็ยืดไม่เต็มที่ด้วยเนาะอันนี้ดอกแรกก็ <laughs> จะบอกว่าไงก็เซ็งเลยนะครับ ดอกแรกมาก็เป็นหมันซะแล้วนะครับ มาดอกตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมได้มาในงามวงวานนะครับ ก็ ตีไปเป็นลูกไม้ครับเราก็ตีไปเป็นลูกไม้เนาะอันนี้ก็เกสรก็ไม้อยู่แต่ว่าด้วยที่ว่าหนึ่งเขาขึ้นไม่สูงสุดเนาะมันเขายืดขึ้นไม่สูงก็ เนี่ยเกสรก็มีอยู่นะ แต่ว่า จะบอกว่าไงเดียเขาให้ฝักที่ไม่ได้แข็งแรงเนาะก็ถือว่าเป็นหมันไปนี่ก็ เรียกอะไรเสียไปแล้วสองครับ เสียไปแล้วสองฝักทีนี้ มาดูความหวังของหมู่บ้านครับ ฝักนี้โห โตแข็งแรงมากครับ ต้นนี้คือ เป็นไม้อายุปีกว่านะครับ แล้วไม่เคยผ่าด้วยนะครับ แล้วไม่เคยผ่าด้วย ก็เลย ลูกไม้ต้นเมื่อกี้ก็ไม่ได้ผ่านะลูกไม้ต้นเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ผ่านะครับ ก็ <coughs> มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็คือ ฝักค่อนข้างแข็งแรงนะฝักค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยืดสูงขึ้นจาก ใบด้วยนะครับ ก็น่าจะได้ลุ้นฝักนี้แหละนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าจะได้เอาเกสรตัวไหนเข้านะครับ ว่าตอนนี้น่าจะไม่มีเกสร ผสมแล้วเนาะบัวสลับบัวสวรรค์อาจจะได้เก็บเกสรเขาไว้ครับ เอาไว้ว่าว่าจะ ได้ผสมกับต้นอะไรดี เพราะว่าน่าจะได้เอาความป้ายเขาเนี่ยแหละไปใส่ไม้ชนิดอื่นเนาะก็ต้องดูก่อนว่าจะตัวไหนน่าจะ work นะครับ ก็ต้องดูว่าตัวไหนน่าจะดีเนาะ ก็ตอนนี้เกสรก็ผมก็ยังออกมาไม่เยอะเนาะตัวที่มีแววที่จะได้เกสรเพิ่มขึ้นมา ผมว่าน่าจะเป็นต้นงามวงวานนะ เพราะว่างามวงวานนี่ผมสังเกตแล้วว่า ต้นนี้ ใบล่าสุดเขายืดไม่สุดแล้วก็ใบเล็กลงกว่าเดิมด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่าง ดันเขาเรียกอะไรแทงหลอดใหม่ขึ้นมาซะแล้ว โดยที่ใบนี้ยังยืดไม่สุดเลย ก็แสดงว่าน่าจะได้ดอกครับ ถ้าไม่ได้หรอกได้ดอกก็น่าจะเป็นที่รากเน่า <laughs> แต่ว่าผมว่าน่าจะได้ดอกซะมากกว่านะครับ เพราะว่าดูจาก ลักษณะท่าทางแล้ว ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ผ่านะยังไม่มีจำนวนเลย ผมก็เพิ่งนำเข้ามาได้ เมื่อปีที่แล้วเองต้นปีที่แล้วครับ ผมก็ไม่ได้ผ่าเลย ก็ เดี๋ยวรอเก็บดอกเขาก่อนผมถึงจะผ่าทำจำนวนเนาะสำหรับงามวงวานนะครับ ก็ มา ชมดอกเนาะดอกบอนสีว่าต้นไหนก็ ให้ฝักแข็งแรงต้นไหนให้ดอกให้เกสรได้บ้างนะครับก็ปรากฏว่าตอนเนี้ยผมก็เสียไป3ดอกแล้วนะครับไม่ได้เกสรเลยนะครับเสียไป2สิเสียไป2เสียไป2พูดผิดมีตู้นี้มีอยู่3ดอกแต่ว่าเสียไป2ดอกแล้วเนาะก็ เสียดายมากครับเสียดายมากว่าจะ เอาลูกไม้แหละมาใส่บัวสวรรค์ ก็สีสันกับเม็ดเขาได้ดีเผื่อได้ไม้ป้ายออกมาสวยๆอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ เป็นดารานพรัตน์หลอดใหม่ก็มาแล้วไม้จอมมีด2ผ่าได้2มีดนะครับ มาดูตู้นี้กันต่อครับตู้นี้ก็จะมี เกสรมามีดอกมาอยู่ประมาณธาตุบางแก้วเนาะอยู่ประมาณ2ต้นนะครับ ธาตุบางแก้วให้ดอกมา2ต้นนะครับตอนนี้เพราะว่าผมก็ตู้นี้แทบจะเป็นไม้จอมทั้งหมดนะแทบจะเป็นไม้จอมทั้งหมด ก็ ไม่รู้ว่าจะผสม ดีไหมนะครับธาตุบางแก้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเหมือนเขาแบบ มาแบบสวยเต็มร้อยแล้วธาตุบางแก้วไม่ว่าจะเป็นสีสันหน้าตาเม็ดคือเขามาเต็มร้อยเขาสวยสุดแล้วเนาะ ไม่รู้ว่าหน้าตาเวลาเอาไปผสมจะไปยังไงเนาะก็กับยอดมงกุฎเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่เหมาะเนาะถ้าผสมไปแล้วเหมือนเชื้อแม่เขาแรงนะครับตระกูลยอดมงกุฎนะคือผสมไปปุ๊บนี่หน้าตาออกมาคล้ายยอดมงกุฎหมดเลยนะครับ หน้าตาเขาจะไม่แบบว่าต่างออกไปกันเยอะเนาะยอดมงกุฎนี้ก็ ไม่ค่อยเป็นที่แนะนำเท่าไหร่นะครับยอดมงกุฎไม่ค่อยโอเคเนาะก็อาจจะไม่ได้ผสมนะครับยอดมงกุฎ เสียดายครับรัตนรุ่งโรจน์นะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้ดอกนะครับเพราะว่าเหมือนเขามีอาการแบบใบเล็กลงเล็กลงนึกว่ารากเน่าครับก็เลยว่ารื้อผ่าดีกว่าลืมคิดไปว่าช่วงนี้เป็น ใกล้จะถึงฤดูกาลแบบ ผสมเกสรเก็บดอกเนาะอันนี้ไม่รู้ก็เลยจับผ่าไป ปุ๊บนะครับผ่านไปสัก2 อาทิตย์อ้าวเห็นปลายใบปลายใบหรือปลายหลอดดูดีๆก็อ้าวได้ดอกมาซะงั้นแบบเสียดายมากเสียดายมาก รู้อย่างนี้ก็น่าจะปล่อยไว้อีกสักพักนะครับรอดูก่อน ถ้างั้นเนี่ยน่าจะได้ดอกที่แข็งแรงเพราะต้นนี้อายุเกือบปีนะน่าจะ9 เดือน 10 เดือนได้ครับแต่ ผ่าไปแล้วก็ทำใจครับตู้นี้ก็จะมีอยู่ กี่ต้นที่ให้ดอก มีต้นนี้นะครับที่ให้ดอกหนึ่งต้นก็คือรัตนรุ่งโรจน์เป็นไม้ที่สวยมากเลยนะรัตนรุ่งโรจน์นะครับ แต่มาช่วงกระแสไม้แดงก็อาจจะเป็น แต่ว่าก็ราคาก็ยังแรงนะ เพราะว่าช่วงที่ผม ซื้อรัตนรุ่งเรืองนะครับ ตอนปี65โหอย่างแรงราคายังหลักหมื่นอยู่เลยนะครับ หมายถึงรัตนรุ่งเรืองนะครับ หลักหมื่นเลยนะหน้าเทพๆนะครับ <coughs> อันนี้ก็ยอดมงกุฎเนาะหนึ่ง อันนี้ก็ธาตุบางแก้วอีกหนึ่งแล้วก็ด้านในอีกหนึ่งฝักก็ตอนนี้ก็มี1 2 3 4ก็มีอยู่4ฝักนะครับ พวกนี้ก็เพิ่ง ออกดอกมานะครับ ก็ อาจจะยังไม่บานนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปครับว่า จะมีต้นไหนที่แข็งแรงบ้าง ก็อาจจะเก็บไว้ครับ ถ้าไม่มีตัวไหนผสมก็ลอง เราก็น่าจะลองผสมดูเผื่อแบบได้ตัวดีๆมาก็ไม่แน่นะเราก็คัดเอาเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็จะเน้นไม้ หลากสีแล้วก็ออกด่างนะครับ ตามกระแสทั่วไป แต่ถ้าได้ไม้แปลกๆมาก็จะดีมาก ความหวังสุดก็คือเก็บเกสร บัวสวรรค์ไว้นะครับ ที่หลักๆที่น่าจะได้นะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตประมาณนี้เนาะนะครับ มาอัปเดตประมาณนี้ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้สวน Baiball caladium ด้วยนะครับ ผมพูดผิดๆถูกๆเลย ก็มาอัปเดตประมาณนี้เนาะยังไงคลิปต่อไปนั้นจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอชมกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ